ยวมิวสิกค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ โรงเรียนบ้านสาวัตถี สาวัตถีราชรังสฤษฎิ์ครับ อายุ สิบสอง ปีครับ
เออลูกหลานพี่น้องชาวอุดรโอ้ลูกหลานขอนแก่น
เจ้า
สรุป
<laughs> อย่าให้เขาอยู่อุดรเบิดหลาย
เห็นคนเสียงดีจนมากจะอยู่อุดรเด้
ซุ่มอุดรมันยังเป็นตะนายอยู่ เขาเปิดนายซุ่มอุดรเบิดแล้ว
เอาหัวหน้าเขากับอุดรคือกัน
เจ้าของผลงานเพลงอีหยังลูก
พบรักที่แม่กลองครับ
พบรักที่เมกอง สิบสอง ปีตามหาความฝัน
ครับ
นาคือผู้ใดพี่น้องนาคือผู้ใดเนี่ย คือข่อยเตจะไปหาบ่อได้เมียข่อยอีกหาเรื่องข่อยอีกเด้
หัวหน้าครับ พี่น้องเพื่อนถามมาว่าเจ้าไปใครไปใส่มาสั่น
คือหอดท้ายยางเต
คือหอดทับคือหอดแอล
บ่ได้มาหอดบ่ได้มาตั้งแต่เรียนเด้
ครับ
คุณครูกับมาเอาให้คุณครูทักทายพี่น้องด้านหน้าเวทีด้านหน้าไลฟ์สดก่อน
คุณครูกลับมา
สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยด้วยครับครูชินจังครับโตเกียวมิวสิกครับ
เย้ยถ้าเราเห็นผู้บ้านห้องใส่บื้อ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 
เออ
ถ้าว่ามันยังอยู่ห้องหลังกับค่ายขมากห้องน้ำมู
<laughs>
เท่าละเด้อเมีย
เออ เอาบันนี้จะให้น้องไส้หลาเฮาลงไปทักทายพี่น้องถ่ายรูปแล้วพี่น้องสกรจับค่อยๆเด้ออีแม่นะครับผมเด็กหนุ่มจากขอนแก่นพี่น้องขอนแก่นมีบ่น้อไทยขอนแก่นอยู่นี่มีบ่โอ้ยหลายอยู่ขอบคุณหลายๆครับ
ปาด อยู่สุขหม่องพี่น้องอีสานบ้านเฮาอยู่ใส่กะฮักกันกลมเกลียว
ครับ แม่นครับอยุใส่กับบ่ทิมบ่ปากันพี่น้องอีสานบ้านเฮาพี่น้องคนมักมวน
ครับ ครับ
นะครับผมจึงได้กระกราบขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องนะครับกับผลงานเพลงพบรักที่แม่กลอง พี่น้องให้การสนับสนุนจากการสร้างสรรค์โตเกียวมิวสิกครับ
ครับ เร็วๆนี้ก็ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ของคู่ชินจังพร้อม หลังปีใหม่น่าจะได้ฟังรับชมรับฟัง
ครับ หลังปีใหม่
แมนครับผม
ครับผลงานเพลง
หลงสาวรุ่นใหญ่
หลงสาวรุ่นใหญ่ มาถามเศร้าคะแนนแถวพี่น้องป่าจีนใส่นอสาวรุ่นใหญ่อยู่ใส่นอ
อ่า ใหญ่สุหม่องอยู่บ่
ใหญ่สุหมอง <laughs> ครับผม เอาบันนี้สิให้น้องใส่หลาร้องเพลงแม่เพิ่น
เพลงแม่
เพลงแม่
เพลงหยังล่ะล่ะ
หมาแหลกขู่ว่าสั่น
มา